แล้ว ไปหน้าหอพักดีกว่า
เมื่อกี้ได้ยินชีวาอู้คำว่ากัปโจโลนี่นะ
ลงทางไหนอ่ะ โอ้จำทางลงไม่ได้อ๋อ ลงทางนี้นี่เอง ไปดีกว่า
ไม่ได้เปิดประตูหน้าบ้านขึ้นมา เปิดรอไว้เลยประตูเนี่ยประตูกระจกแก้วเนี่ย
รอ
เปิดม่านเลย
โอลิ
ช่วยลบลบลบให้หมดหมดแล้วก็เลือกเลือกจำนวนช่างแล้วก็กด
เปิดเปิดผิด
แล้วแล้วก็ตกลง
มา มาผิดทาง
แต่ฉันเลือกบ่อยจังเลย
ใช่ฝนว่าบ่อยจริง
เรามาลุ้นกันนะครับว่าอาหารโรงอาหารจะเหนียวหรือเปล่า
อ้าวเขาอยู่โรงอาหารกันเหรอ
ใช่
ฉันรอ ฉันรออยู่ตรงนี้แล้วกัน ฉันรออยู่เนี่ย
โอ้มันเหนียวมากเลยมันโคตรเหนียว
ฉันรู้สึกแบบฉันอยากได้ mod เดิมกลับมาฉันอยากได้ mod มือถือเดิมกลับมา อย่างน้อยมันเจ็บหนักแต่ว่า ก็
<laughs> หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ
เออ
เล่นไปด้วยกันไหม
หนูขอโทษ หนูขอโทษสังคม
แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องไปที่หน้าหอพักก็จะเดินเล่น
หนูขอโทษสังคมค่ะหนู
คือว่าฉันรู้วิธีสั่งแล้วเราก็กลับเข้าสู่โหมดโลแต่ขอเลือกอาหารก่อน
หนูขอโทษที่ทุบค่ะ
คิดดูดิว่าฉันรอนานแล้วเนี่ยอาหารโรงอาหารก็เหนียวเป็นบ้าเลย
หนูชอบมือบอลค่ะหนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ทำใจ
โทรศัพท์มันเป็นเองค่ะ หนูไม่ผิด
ทำใจอยู่แล้ว
จะซื้อมาห้าสิบเอ็ดแล้ว
อย่าซื้อเยอะสิโถสิบห้าอันก็พอแล้วแหละ ตอนนี้รู้ไหมฉันเหลือเงินเท่าไหร่นะฉันเหลือเงินตั้งสี่สิบห้าบาทถูกปะ
ต้องเพิ่มเสียงเขาแล้วล่ะ
ก็เหลือสี่สิบนี่หว่า อามาโนะมันแต่งตัวอะไรของมันวะนะ
ดูสิ เอาเราไม่
เราไปเดินเล่นกันหน้าหอพักเถอะนะ
โอเค
ขโมยของฉันไปหมดเลย ไม่มีอะไรเลย
ไป
ไปทุกอย่างเลย
แต่ตาฉันลื่นนะแต่ฉันเห็นคนอื่นวาร์ปได้นะ
คือมือมือถือลื่นมาก แต่
เดี๋ยวไปที่หอพักเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เริ่มเริ่มละเริ่มละอาการเริ่มออกแล้วถ้ามาที่หอพัก
นี่วิ่งเร็วๆหน่อยสิขาในสั้นได้ไงเรา
นี่ฉัน
เห็นละ
ขาในน่ากลัว
ขายาวไม่ได้แล้วตอนนี้
กูเห็นละ
ขานายน่าจะยาวสุดนะแต่ นายวิ่งช้ามากเลย
อืมฉันเห็นคาเมลละ
โถ่เอ้ย ฉันแพ้นายก็ได้นะฉันแพ้ใช่ฉันแพ้นายก็ได้
ว่าแต่วันนี้เลนไปไหน ไม่เห็นเลนเลย
แต่อยู่คนละห้องกับเราไง
หรือเพราะ หรือเพราะเลนเขายังไม่เลิก
มันจะเป็นอย่างนั้นนะห้องเอฉันยังไม่เห็นใครเลย
นั่งยากอยู่นะเก้าอี้เนี่ย ตอนเข้า ตอนเข้าที่เรียนแบบ
อยากจะบอกว่า
เก้าอี้มันมีสีติดหรือเปล่าวะ
มันต้องบทสดทุกคนบทเตียงไม่ได้ยังไม่ได้ขอเขา
ทำไมมันนั่งยากจังวะ
ใช่มันยาก
เลย
ต้องแบบว่าเองดีๆเลย
อืมอืมอืม
นั่งรอ ว่าแต่เรารอเลย แต่ว่าฉัน
ฉันสงสัยว่าเลนอยู่ไหน
พี่มันต้องมีคนหนึ่งมาทักหนู คนที่ชื่อเจน่า เจน่าต้องมาทักหนูสิ หนูบอกเขาแล้วว่าต้องมาทักหนู หนูว่าหนูต้องไปทักเขา หนูว่าหนูก็บอกไปแล้วนะว่า ให้เขามาทักหนู คือหนูต้องไปทักเขาเหรอ งงเป็นไก่ตาแตกเลย หาฉันเจอหรือยัง เอ้า คือฉันต้องทักเหรอ
อะไรฉันมาแล้วนะฉันเหนื่อยไปนานแล้วเนี่ย
หืมเสียงบูทไม่อะโห
อะไรนะ
ฉันเหนื่อยไปนานไหม
อ๋อเมื่อกี้นายเหม่อเหรอ
ที่ฉันเหนื่อยอยู่เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าแต่มันถ้าเออ้าวทำไง
เขาเริ่มละ
เดี๋ยวทำไมนายลุกคนเดียวแต่แต่ฉันลุกด้วยเนี่ย
คุ้นๆนะ
เฮ้ย ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใครมีตอนนี้เนี่ย
หมายความว่าไง
สองคนนั้นเขาทำอะไรกันอะ อุ๊ย ขอโทษ ขอบคุณที่เติมให้นะ ขอบคุณที่เติม
นี่นายรู้จักคนนั้นไหมอะไรนะ
รู้สึกว่าเขาน่าจะชื่อดาวนะตอนที่เข้ามาครั้งแรกที่เขาแนะนำตัวใช่ไหม
อืมฉันจำไม่ได้ ฉันจำใครไม่ได้ฉันค่อนข้างสมอง กลวง นิดหน่อย
นายก็ความจำ
สองคนนั้นกระซิบอะไรฉันน่ะ
นายก็ความจำสั้นไม่ต่างจากฉันเลยนี่นะ
สองคน
จริงไหมล่ะ
อืม
หืมกระซิบใกล้ฉันด้วย
นี่ นายลองบอกเด็กสิ
<laughs> ก็สมกับที่เป็นเพื่อนกันได้นะ
อืม
แต่เมื่อวานเมื่อวานเท่าที่เห็นเขา เขาดูแปลกจากเดิมเนาะ นายลองเข้าไปถามเขาดูสิ
ฉัน ไม่นายจำนายจำเอ่อผู้หญิงคนนั้นได้ดีที่สุดแล้วนะ
ฉันไม่กล้าคุยกับเขา <laughs> ฉันไม่กล้าฉันไม่กล้าทักใครก่อนนะ
นายเป็น introvert ใช่ไหมนายบอกฉันมาเนี่ย
ใช่ฉันเป็น introvert นายทักก่อนเลย
นี่เธอนั้นน่ะ
หืม มีอะไรเหรอ
เธอหรือเปล่านะดูแปลกนะ
ฉันแปลกเหรอ
ใช่นะดูแปลกนะ
มันก็ธรรมดานะ
จะไม่แปลกได้ไงอ่ะไปยืนอะไรตรงนั้นนะ
ก็ฉันชอบตรงนี้อ่ะ
อืมแปลกจริงนั่นแหละไม่เห็นเหมือนกับคน เอ่อเมื่อวานเลย
คนเมื่อวานฉันเป็นคนแบบไหนเหรอ
อย่าลึกซึ้ง
นี่ค่ะเมล
คุยอย่าลึกซึ้ง คุยเฉย
เมื่อวานยายนี่เป็นคนยังไงน่ะ
เลย
โมเดลมีสองบุคลิก
ก็ อืม เอาง่ายๆนะฉันคิดว่าเขาไม่เหมือนกับตอนแรกที่เข้ามานะ ตอนแรกที่เข้ามาเขาดูอายๆนะ
อ๋อ
มันเป็นไบโพล่ามั้งนี่
ก็ไม่ไง
แต่
ในไอซีเป็นไบโพล่า
เมื่อวานเขาดูแปลกไปจริง
เออ แต่ว่ามันจะเป็นเต้นะ
เอาไปหรอก
ใช่แหละเหมือนที่คำเบลบอกเลยนะ
มา
ถึงฉันจะได้ยินคนเดียวก็เถอะ
อืม มันก็ต้องมีนิสัยที่แปลกปะ มันก็ต้องมีนิสัยที่แตกต่างกันบ้าง มันผิดปกติตรงไหน
คนเรามันจะมีสองนิสัยได้ไงนะ คนเราก็ต้องมีนิสัยเดียวสิฉันขี้ลืม ไอ้หมอนี่ก็ขี้ลืม
อืม
ฉันขี้อายไม่ใช่ได้ไง อะไรงานมองหน้าฉันทำไมเนี่ย
ฉันกล้า
เปล่าไม่มีอะไร
ฉันกล้าจะตายไป นายบอกใครขี้อายน่ะ ฉันไม่เคยเห็นขี้อายเลยนะ
เธอไง ก็เมื่อวานยังเห็นขี้อายอยู่เลยจริงไหมคาเมล
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอคนนั้นมัน อีกคนหนึ่งน่ะ
คนนั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงหมายความว่าไงนะฉันเห็นเธอคนเดียวนะ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ เออช่างมันเถอะ
อ๋อฉันฉันสงสัยนะปกติเธอไม่ทำตัวอย่างนี้นะ
อ๋อ ปกติฉันเป็นคนเรียบร้อยมากสิท่า
โอ้ใช่นะ
อ๋องั้นวันหลังเดี๋ยวฉันจะทำตัวเรียบร้อยให้แล้วกันนะ ฉันจะไม่ อ่า ไม่ทำตัวเก่งแล้วกันจะได้ไม่ต้องสงสัย อืม
งั้นก็ช่วยกลับมายืนดีๆเลยนะ เพราะว่าตรงนั้นน่าจะน่าจะต้นไม้เยอะนะ น่าจะ เลิกนะ
อ๋อฉันชอบที่ฉันชอบที่มีความสวยงามน่ะ เดี๋ยวฉันไปยืนตรงนี้ก็ได้
อย่างน้อยก็ยังดีนะ อืมแต่ยังไงก็แปลกจริงนั่นแหละ
ฉันแปลกตรงไหนน่ะ
ทำไมชอบมองหน้าฉันกันจังเลยเนี่ย
นายไม่พูดนายไม่ช่วยฉันพูดเลยนะคาเมล
ไม่ฉันไม่รู้ อ๋อ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเท่าไหร่นะ พอดีว่า ฉันฉันไม่ได้สนิทกับเขานะฉันเลยไม่ค่อยกล้าพูดอะไร
ไม่คิดว่าฉันสนิทมากได้ไงฮะ
อะไรนะ
พวกนายคุยอะไรกันน่ะ
คิดว่าฉันสนิทได้ไง เอาเปล่านะเปล่าเปล่า
อ๋อ
แค่คุยแบบเรื่องเอ่อ เธอนิดหน่อยนะใช่
พูดตรงจังนะ อืม
อืม ปกตินางกล้าพูดอย่างนี้เหรอ
อะไร
ปกติเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ก็ ก็แบบนั้นแหละ แต่ฉันแบบ ฉันจะ ฉันจะร่าเริงเฉพาะกับคนสนิทนะแต่ว่าฉันไม่รู้จักเขาแล้วแบบ
แค่ท่ายืนก็ไม่ใช่แล้วแหละ
อืม
เอาเถอะยังไงก็ไม่เหมือนกับคนเมื่อวานจริงๆนะ เธอดาวสินะใช่
ใช่ฉันชื่อดาว
เดี๋ยวลองแนะนำตัวให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย
ฉันชื่อกาเล็กชิราโทระชื่อดาวแล้วก็อายุสิบเก้าปีเป็นสัญชาติไทย แล้วก็ ญี่ปุ่น อืมแล้วพวกนายสองคนล่ะ
อ๋อฉันเจน่าเรเรนควีนเป็นคนอังกฤษ อายุสิบหก แต่นายนะครับเมล
อ๋ออ๋อเอาล่ะตัวทีเมื่อกี้ฉันหมายนี่นะ ฉันชื่อคาเมลนะ อายุสิบเจ็ดเป็นคนญี่ปุ่นอะ
พวกนาย
นี่ฉันแปลกคนเดียวใช่ไหมเนี่ยเออฉัน
พวกนายอายุค่ะ
แปลกยังไงเหรอ
ฉันคนอังกฤษคนเดียวนะ
อ๋อ คงงั้นอะ
อืม ไอ้คนนั้นอ่ะใช่เลยนะ
ใช่
เอาเถอะ ยังไงก็ไม่เหมือนจริงๆนะ แต่ว่าวันนี้เธอดูแปลกนะ
ฉันว่าฉันก็
ไม่ใช่ค่ะวันนี้นะ
ธรรมดานะ
เมื่อวานก็ด้วย
อืมเมื่อวานเหรอ นาย นายเห็นฉัน เมื่อวานเหรอ
ใช่ เมื่อวานมีคนตีกันแล้ว ฉันเห็นพอดีนะ เลยชวนหมอนี่ไป ดูนี่หน่อย
อ๋อ
ก็เห็นเธออยู่
แล้วพวกนายเห็นฉันวิ่งกลางสนามด้วยสินะ
ใช่ ฉันเห็น
แย่จังนะเห็นมุกมาอายของเราซะได้ พวกนายพวกนายอายุน้อยกว่าฉันสองสามปีเลยนะเนี่ย
เจ๊
ได้นะ เอาว่าอย่างนี้ก็เป็นเพื่อนกันไว้ก่อนแล้วกันไหนๆก็รู้จักกันแล้ว
อืมอืม ได้สิ
เย้ อืม เธอจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
หมายถึงฉันเหรอ หมายถึงฉันเหรอ
ใช่ แต่ก็มีเธอคนเดียวนะตอนนี้
อ่า เมื่อกี้ฉันว่าฉันก็ถามไปแล้วนะ ว่า พวกนายอายุห่างจากฉันสองสามปี แล้วก็ไม่มีอะไรพูดอีกเลย
ก็คือจะให้พวกฉันเรียกพี่ใช่ไหมนะพูดมาตรงๆเถอะนะ
พูดมาตรงๆเหรอ
อ้าว พูดไม่ตรง
ยืน <laughs> ขอโทษ ฉันสายตาเอียง
มันเกี่ยวกับตรงๆยังไงเนี่ยที่เธอเล่นมุกบ้าอะไรเนี่ย
ไม่ ไม่ ขอโทษ มา ให้ฉันพูดตรงๆใช่ไหม พวกนาย เป็นคน น่ารำคาญจริงๆ ทำไมชอบมาทักฉันอยู่เรื่อยเลย ไม่ใช่สิเพิ่งมาทัก มาทักฉันทำไม
ใช่ใช่แหละ เออเหมือนพวกฉันจะยุ่งยากเกินไปใช่ไหมเนี่ย
หึ
เหมือนพวกฉันจะยุ่งยากเกินไปใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่หรอก อีกคนนึงอาจจะบอกว่าพวกนายสองคนน่ารักก็ได้นะ
อีกคนหนึ่ง
ใช่อีกคนหนึ่ง
ที่เธอพูดเหมือนกับว่ามีสองคนนะ แต่ก็มีเธอคนเดียวนะ
ใช่มีฉันคนเดียว แต่
เอ่ออะไรนะ
ใช่แล้วมีฉันคนเดียว เขามองหน้าฉันทำไมอ่ะ คนที่ใส่แว่นเขามองหน้าฉันทำไมอ่ะ นายรู้หรือเปล่า
เอ่ออันนี้อาจารย์นะ
อ้าวเหรอ ใครอะ
เขาเป็น
ใช่อาจารย์นะ
อาจารย์เขาไม่น่ามองหน้าเธอนะเขาน่าจะมองหน้าเจมากกว่านะ
เออ
น่าจะใช่นะ
อาจารย์เขาเล็งเจแล้วนะ
เออสวัสดีครับอาจารย์ตั้งแต่มีอะไรกับผมหรือเปล่า
อาจารย์มีอะไรคะ
เพ่งเล็งเจเป็นพิเศษ
อาจารย์มีอะไร คะ
ผมโดนทำร้ายเหรอ ผมโดนตอนไหนครับอาจารย์
ก็ไม่นะ เขาไม่ได้โดนทำร้ายนะ พวกเราแค่คุยกันเฉยๆนะอาจารย์
สวัสดีจ้า คุยอะไรกันเหรอ
คุยเรื่องส่วนตัว
เอ๊ะ
คุยเรื่องสวนสาธารณะ
ใช้ได้ดิ
ทำไม
ว่าไง มองหน้ามีอะไรเปล่า
ใช่ฉันมีเนี่ยเรื่องสนใจนายเนี่ยไปหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ย ได้นะ อาจารย์อยู่ไหมข้างหลัง เฮ้ยนี่มันไอ้นี่แน่ๆเลยชื่อชื่อ ชื่ออะไรวะ แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะเธอ เราลืม
จำใส่สมองของนายไว้นะฉันชื่อดาว
เฮ้ย แหม เมื่อวานจะไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย แปะเนี่ย แหม่
มันแปลกตรงไหนอะ
ท่าแท้เปิดไวจริง
มันก็ธรรมดานะ
เฮ้ย แรงๆก็แหละ ชอบ
งั้น
โย่สวัสดีคุณดาว
ไม่น่าเลยแล้วได้ไง
ดี
ว่าอะไรอ่ะ
ว่าแต่พวกนายคุยกันถึงไหนแล้วเนี่ย
ดาว คุยถึงนี่แหละ
ฮะ
ไปหาเธอสิ
ฮะอะไรนะ
ไปหาเลยสิ
นายพูดเบามากเลยไหนพูดใหม่สิ
เอาเธอเธอดาวสินะ
ใช่ฉันชื่อดาว
เหมือนเธอมีสองบุคลิกเลย
ฉันเนี่ยนะมีสองบุคลิก ขันหน้าขำอ่ะ
อืม รู้จักมาน่ะ
คนเรามันก็ต้องมีหนึ่งนิสัยไหม แล้วแล้วพวกนายเป็นใครกันอ่ะ ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
โทษนะไม่ค่อยสะดวก เอ่อพูดพูดใหม่ได้ไหมนะ
อ่า ฉันถามว่าพวกนายคือใคร แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แล้วก็คุยกันอยู่เมื่อกี้นี่
จริงเหรอ ฉันคุยกับนายเมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้ฉันว่าฉันไปเข้าห้องน้ำที่หอพักมาแล้วอยู่ๆก็มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง งง
ไงจ๊ะดาวจัง
ใช่
อ่า ดีค่ะ
อะไรของนายเนี่ย
ไปทั่วเลยแฮะ
นี่เราก็คุยกันอยู่เมื่อกี้ไง
ใช่เหรอ อ่า ขอโทษนะพอดีฉันลืม
ลืมแล้วจริงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะหาจำใส่สมองนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอทบทวนแป๊บ อ๋อโอเคจำได้ละ คนคนนั้นมันมากวนอีกแล้ว บ้าบอจริงๆ ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องทะเลาะด้วยสิ อุ๊ย
นี่นายตีฉันเหรอ ได้มาโดส
เมื่อกี้เมื่อกี้ใคร jump scare ฉัน
อ้าว หา เรื่องกันนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายตีฉันใช่ไหมเนี่ยฉันรู้นะ
อืม
เมื่อกี้ใคร jump scare ฉันอะ
หาเรื่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเถิดหน้าอาจารย์นะ
อาจารย์หลับไปแล้ว
ได้นะ
อาจารย์ตีเองเห็นไหม
เออ
ใคร jump scare ฉันเมื่อกี้ ฉันตกใจหมดเลย อ่ะ ไปอยู่
เอ้ย เออไปแล้วเนี่ย
อ่า ใช่มาเอาใบงานแล้วก็
โหล
แบบ พระเจ้า นี่มีมีคนมา
พี่ใช่น้องดาวคนเดิมหรือเปล่า
เนี่ยโต๊ะ
อืม
อ่า ว่าว่าไงนะเมื่อกี้ใครว่าไงนะ
ใช่น้องดาวคนเดิมไหมเนี่ย
ก็ใช่นะ
วางของเครื่องบิน
ก็ใช่นะคะทำไมเหรอ
เออ
เขา
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆละเหลืออีกสิบแปดนาทีเข้าเรียนงั้นหนูไปก่อนนะ
โอ้ย ไม่นะดาว ไปไหน
ก็ไปเรียนค่ะ ก็ไปเรียนนะคะ
มีข้าวกินไหม เรามีอยู่แล้วข้าวดาว อุ้ย
หนูมีข้าวนะคะ
เนี่ย ไม่หลบแล้ว
ไม่ให้
ดาวกล้าขืนดาวกล้าขืนพี่หรือ
ขืนอะไร
ดาวกล้าขืน ดาวกล้าไม่ฟังพี่
ชื่ออะเดี๋ยวคุณคุณคือใครนะ อ๋อคนที่ อ่ามาวันแรกใช่ไหมแล้วก็คุณให้ ทุกคนมาแนะแนะนำตัวกับฉันใช่ไหมใช่ตอนแรกฉันเป็น introvert มากเลยอะ ตอนนี้ฉันเริ่มเข้ากับเพื่อนๆได้ละ อ๋อไงไงก็ขอบคุณคุณมากนะ
โอ้ย โอ้ยเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วอ่ะ เห็นไหมอาจารย์เขาเข้ากับเพื่อนๆได้แหละ เห็นไหมเออ ทำหน้าป้องตีกันอาจารย์ เฮ้ยน้องดาวดูเฉยชายไหม ไม่ได้นะเฉยชาย
ก็ธรรมดา ก็ธรรมดานะ
ไม่นะ เฮ้ยอาจารย์น้องดาวเปลี่ยนไป
ก็ก็เป็น <laughs> ปกตินะคะ
ต้อง ชกกระโดดให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้ เออน้องดาวไปเรียนได้แล้วโอเคมีไม่มีอะไรแล้ว
แล้วพวกนั้นหายไปไหนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคงั้น
เขาใกล้เรียนแล้วมั้ง
งั้นงั้นก็ไปเรียนก่อนนะ
อาจารย์พาผมไปหาห้องปีที เดี๋ยว ผมว่าง พาไปหน่อย เดี๋ยว แป๊บนึงเปลี่ยนคอก่อนอาจารย์เปลี่ยนคออาจารย์
โอ้โห นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
สู้ชีวิตมาก
ก็ทำแบบที่ฉันต้องการยังไงล่ะ
สองร่างในคนเดียวโหไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหนละเขาก็งงไปหมด
นี่เธอทุบยาเขาทำไมอะเปล่านะ ฉันไม่ได้ทุบเธออะทุบ มาสตรอเบอรี่หน่อยเลย ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนแบบไหนน่ะ อืม เป็นคนแบบไหนงั้นเหรอ ก็เธอดันไปคบกับพวกนักเลงไง ถึงแม้วันแรกเขาจะ ใจดีมากก็เถอะ แล้วเธอเกี่ยวอะไรด้วย เธอไม่จำเป็นต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของฉัน เธอนี่มัน ใช่ ฉันรู้นะว่าฉันก็อ่อนหัด เธอก็อ่อนแอเหมือนกัน เพราะใครล่ะทำให้ฉันโดนวิ่งแบบนั้นน่ะ ถึงแม้ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่ไม่รู้สิว่าเธอจะเหนื่อยหรือเปล่า โห ถามมาได้เนาะ ฉันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วสิ สนามวิ่งตั้งเท่าไหร่ ชอบควบคุมร่างกายของฉันและไปทำเรื่องชั่วๆอยู่เรื่อยเลยอะ แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจผิดฉันไปด้วย ก็คนอย่างเธอน่ะไม่มีเพื่อนก็ดีแล้วนี่ แต่ฉันอยากมีเพื่อนนี่ ไม่ใช่เหมือนเธอสักหน่อย งั้นเรามาทำข้อตกลงกันไหมล่ะ น่าสนใจดี ไหนเธอลองว่ามาสิ พรุ่งนี้ฉันขอเป็นตัวของตัวเองหน่อยเถอะ เธอไม่ต้องมายุ่ง ส่วนอีกหนึ่งวันถัดจากที่ฉันได้เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเธออยากสวมร่างฉันเมื่อไหร่เธอก็สวมได้เลย อืมแม่สาวน้อย ฉันว่าฉันรับปากเธอไม่ได้หรอกนะ ที่ฉันจะ ไม่ทำร้ายคนอื่นนะ น้อยฉันก็เป็นห่วงร่างเธอนะ เพราะไม่อยากให้เธอได้รับอันตรายฉันก็เลยไม่ได้เข้ากลุ่มนั้น โอ้โห ฉันไม่รู้ด้วยนะเนี่ยว่ามีการเข้ากลุ่ม อ๋อ ขอโทษนะ พอดีว่าฉันลบความทรงจำบางส่วนของเธอไปนะ นี่เธอกล้ามาสิงร่างฉันแล้วก็ลบความทรงจำของฉันเหรอ แล้วมันทำไมล่ะ แย่ที่สุดเดินโวยวายได้ตามสบายเลยนะครับ เจ้าหญิงตัวน้อย เจ้าหญิงตัวน้อยพ่อแม่เธออะ อย่าลืมสิพวกเราก็มีพ่อแม่เดียวกันนะ เธอมันคนละร่างกับฉัน เธอไม่ใช่ร่างเดียวกับฉัน แล้วที่พูดอยู่นี่คืออะไรล่ะ เอาสิ อยากทำอะไรก็ลองดู อย่าลืมนะว่าเธออยู่ในร่างฉันอะถ้าฉันฆ่าตัวตายเธอก็ต้องตายไปด้วยนะ นี่เธอคิดจะทำอะไร เปล่า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ รอดูพฤติกรรมของเธอไปก่อน แล้วฉันจะตัดสินใจดู ฉันทนมามากพอแล้ว